พี่ชาย อ่ะมาอัปเดตกันต่อเลยนะครับ การทำงานของคุณลุงพลและทีมช่างนะครับ
เพี้ยนหมดเลย
ยันก่อนยันก่อน
ใช่ มันไม่งั้นมันเพี้ยน
เดี๋ยวขอ
เต็มเต็มให้ปานนั้นเด้
เอาใจสวยอย่าเพิ่งตื่นนะแท้
โอ้ยค่อยตื่นแต่ตีสามพุ่นน่ะ
ตื่นสวย
มาทันนอน
ว่าท่านในนอน
เจ้าเจ้าคือมามาฟังเราจมน้ำข่อยตาเจ้าพูด
ไปฝากให้เจ้าฟังไว้แทนข่อย
ยังมาว่าแต่จมมุ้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 มตั้งแต่เช้าพูดแหม่
เออ
ข่อยอายุบ่ได้แล้วสภาพเปลี่ยนเสื้อผ้าไล่ใครก็บ่ได้ล้าง
อืม
อาชีตื่นแล้วบ่
ได้ล้างตะหนา
จากจากเที่ยงค่ำนี่กลายเป็นเช้าค่ำเลยมา
ผมมันมาตาเช้าพูด
นี่จะก็บล่างอยู่แล้วจำเศร้านะ
เดี๋ยวไว้ล้างก่อนเด้อน้องบัวนี่ก็ยังเอิ้นพี่แอนมาเบิ่งอนาคอนดา
ป้าแตนมาตรวจงานแล้ว
บ้านข่อยว่าพี่อนาคอนดาอยู่ในห้องน้ำ
อนาคอนด้านี่คือลูกมันใช่ไหม
ตัวแม่มันเลยล่ะ
อนาคอนดา
ตื่นตื่นเช้ามากก็กรอบนะ
เสียข่อยตื่นเศร้าข่อยว่านอนหรอก
ผมลองฝึกเอาสี่เช้าโอ้ยโผเพเลย
ตื่นตื่นเต่ามาจากอย่าง
มันเช้าเกินอ่ะ
ว่นยางว่นไป
ตีสี่ครึ่ง
นี่แหละมันคือสิออกคือสิออกไปได้ปะ
ก็ตื่นเช้าเกินเราทำงานได้ไม่เต็มที่ตอนกลางวันอะง่วง
มันมานอนนะ
มันต้องนอน มันต้องนอนนู่นสามทุ่มมานอนเลย
ลุงทำอะไรถีบ
แต่ทีนี้มันไปแล้วก็ปั้มนั่งแต่งเลย
บอกเวลาตอนตอนเที่ยงคนเราเนี่ยกินข้าวเสร็จปุ๊บให้นอนสักพักสายตาสักสิบนาที
ก็นั่นน่ะผมถึงกลับไปกินข้าวที่บ้านแล้วผมไปง่วงเอาหน่อยนึง
การพักสายตาเป็นประโยชน์นะ
นี่
ลูกพี่
อ่ะมาดูงานบ้านพี่รอมนะ เอฟ ซี ตอนนี้ผมว่าลุงทำทีเหมือนพี่มนพูดเป๊ะเลย คือพี่รอมเหมือนแบบว่ามีคนอยู่ประมาณอ่าห้าคน <laughs> คือมันถี่เกิน
คือนอนได้สิบคน
คือตัวแกก็ไม่ไม่ได้อ้วนนะ แกก็ตัวผิวบางร่างเล็กอยู่นะ มัน
เสียเลยดอก
ของ
แต่ว่าจะให้มันอยู่ได้ประมาณสักยี่สิบปี
หรอ
บ้านหลังนี้
โอ้โห
เกินนะผมว่า
พี่พี่
เกินใช่ไหม
พี่มนดูแค่แผ่นนั้นมันก็ใหญ่แล้วนะ
ใช่
ผมว่ามันถี่เกินนะ ผมว่ามันเปลืองเงินนะ เอฟ ซี
แข็งแรง
รอครับจ่า โอ้
โอ้ดู
มันมันเกินไป
สงสัยเป็นมรดกเลยเนาะ
ตรงนี้เอาไปใส่ซองซองน้อยนี่ก็ได้
มันยกได้ไง
เออ
พี่
ซองน้อยมันได้อยู่
เป็นมรดกของแอดรอมเลยนะคะ
จะจะเอ็มดูแค่เสาข้างล่างบ้านนี่ก็ใหญ่กว่าทุกทุกบ้านหลังทุกหลังเลยนะ
ครับมันหายไป
ขนาดของนายช่างเองเขายังไม่ได้ขนาดนี้
เอออันนี้งบประหยัดค่ะ
<laughs> เอออันนี้แบบประหยัดอ่ะ
อันนี้ประหยัดมาก
เข้าของพี่มนต์นะ
เท่าแต่ว่าอันนี้เสาสิบสองต้นนะพี่
นี่ห้าสิบแปด
ขาเยอะ ขาเยอะ
ขาเยอะนะแข็งแรงนะ
ขาเยอะ
ถ้าดีปุ๊บไอ้ตัวนี้ก็ต้องห่างมาอีก
ผมน่าผมว่าน่าจะมีตู้เสื้อผ้าสักประมาณห้าตู้
เอาเลย ยันเอาไป
กลายเป็นมรดกมรดก
<laughs> มรดกนะฮะ
มรดกของลูกหลาน
เครื่องยัด
เพราะว่า พี่รอมเกิดไปอยู่บนโลกใหม่แล้ว คือบ้านหลังนี้ยังอยู่
โอ้โห <laughs>
เจ้าพยายามเอาไปตัว
เดี๋ยวจะส่งก่อน
ตอนนี้โดนเผาอยู่นะอยู่นู่นนะเจ้าของบ้านนั่งอยู่บ้านหลังบ้านพี่ชิด
ได้ยินบ่เจ้าของเฮือนได้ยินบ่
<laughs>
เอาเล็กไปงัดเอาแมงวะนะ
อัน
เจ้าอ่ะเจ้าอ่ะ
เล็กเสาเล็กข้าหนึ่งงัดได้อยู่เนี่ย
ไปอยู่ดาวดาวฤกษ์ดาวเสาร์แล้วบ้านเจ้ายังอยู่
อ๋อ บ้านจะอยู่ยงคงกระพันตลอด
ใช่
ใช่ มันแข็งแรง
แต่ตัวเจ้าน่ะ ไปอยู่ดาวฤกษ์ดาวเสาร์แล้ว
สวัสดีครับพี่หลอ
เพิ่นบอกว่าเพิ่นสิอยู่บ้านหลังนี้เพิ่นสิอยู่ตลอดชีวิตว่าซั่นว่า
<laughs>
แต่คืออีกบ่โดนดอก
สามสิบหกเด้อ
คือสิอีกบ่โดนดอกเพิ่นสิอยู่ตลอดชีวิต
ตัวน้อยเจ้าว่าหันเจ้าออกมันได้อยู่มันได้อยู่บ่ มันได้สามหกอ่ะ
พี่มนต์ต้องหาเก้าอี้มานั่ง
อ๋อแต่ไม่เป็นไร เดี๋ยวก็ไปโหลด
อัปเดตช่างทำงานนะ เอฟ ซี
ก็คือคือยกเคลื่อนย้ายประมาณยี่สิบรอบบ้านก็ยังคงที่นะคะ ไม่โยกไม่เยกนะคะ
จะแข็งแรงไปถึงไหนเนี่ยบ้านไอ้รอม พวกแรงได้มากระทืบลงมาคักแล้ว มากระทืบลงมันต้องแบบนี้ล่ะ เอาคนมายกยี่สิบคน
คือลุงเขามองการไกลไงเขาดูประสบการณ์นะคะจากที่ย้ายบ้านมาแต่ละหลังใช่ไหม
อืม ครับ
ทุกบ้านทุกหลังต้องได้ซ่อมหมดเลย แล้วก็โยกเยกแล้วก็ต้องอย่างบ้านแอดชัยก็ต้องมายก
อืม
ยกพื้นมาเคลื่อนบ้านมาที่จะโยกนะคะ ในตอนที่เคลื่อนย้าย
มันมีผลเวลาเคลื่อนย้าย
ใช่ คือประสบการณ์นี้ก็เลยทำให้ลุงเนี่ยมองการไกลก็คือเห็นปัญหา
ครับ
เห็นปัญหาที่เกิดขึ้นกับบ้านนอกดาวแต่ละหลังว่า ถ้าช่างทำในในลักษณะนี้คือประหยัดงบประมาณ
แต่เคลื่อนย้ายไม่สะดวก
เคลื่อนย้ายไม่สะดวกแล้วก็ได้ซ่อมเวลาเคลื่อนย้าย
ครับ
นี่นี่คือ วิธีที่ลุงทำให้แบบแน่นหนามั่นคง
อืม ครับ
แต่ต้องถามก่อนนะว่าเจ้าของบ้านมีงบเท่าไหร่
ผมว่าน่าจะเกินงบแล้วล่ะครับ แต่ว่าดีแต่ว่าไม่ได้เสียค่าช่างนะ
ใช่
เสียแค่ค่ากับข้าวค่าน้ำดูแลนะครับ
ใช่ ถ้าเจ้าของบ้านบอกว่าอ่าทำในงบหนึ่งแสนบาท
อืม
ไม่เกินนี้เท่านี้
ครับ
เราก็จะลด
ลดเหล็กลงเนาะ
อุปกรณ์ ทุกอย่างลงก็คือลดความแข็งแกร่งลง
ครับ
อะไรอย่างเงี้ย
ตอนนี้ผมว่าน่าจะเกือบแตะแสนแล้วเนาะ
ด้วย
ใกล้แล้วล่ะ
ว่ามันเปลี่ยนไปแน่
สวัสดีครับ
อันนี้สวัสดีค่ะน้องอดิศร
พี่เฟื่องมีอะไรมาให้
อัน อะไรผัก
โอ้พี่พี่เฟื่องพี่เฟื่อง
ผักดอง
โอ้ไม่ใช่อ่าโอ้อันนี้เห
พี่เฟื่องจ้า
ผักดอง
รอโอ้นึกว่าจะเอาอันนี้ให้
เอามาให้ลุง
<laughs> จะเอาอันนี้ให้แทน
ไม่พี่เฟื่องแบบว่าคืออืมหมั่นไส้มานานแล้ว
เอามาให้ลุง
อืมเสียบเลย
ซะเลย
นี่นะคะก็
เอาส้มผักมาให้เนาะ
ใช่ค่ะ ส้มผักพอดีแม่เพียรมานอน
อืม
เอามาให้
มันเปรี้ยวยังพี่เฟื่อง
จ้าไปแล้ว
เอาเป็นแล้วเนาะ
อร่อยแล้ว
อืม
เอามาเมื่อวานนี้
ประมาณนี้นะคะคลิปนี้ก็น้ำมันขออนุญาตจบคลิปต้องเปิดการก็เพียงเท่านั้นนะคะผลิตภัณฑ์นะคะสีรับสร้างพัดสีสร้าง
เราไปคุย ก็ได้กี่คลิปไปแล้วเนี่ย
สี่สี่
ของผมก็เพิ่งมา
สี่หกเจออำนาจเจออำนาจเจอ
เหรอ ร้อนน่ะ
มันหาย
ร้อนมากไม่ไม่ไหว
นะคะ
ใช่
ก็ขอบคุณที่
ร้อน
วัน
รับชม
มากปวดหัว
วันเสาร์มันเป็นเหมือนวันพักผ่อนนะ ก็เลยแบบ slow life นิดนึง
ได้เลยค่ะ
เครียดนอนดึก
วันนี้มีฟุตบอลเจลีกด้วยนะก็
อืม
เดี๋ยวเร่งเร่งคลิปนะเผื่อได้ไปดูบอล
อืม ใช่ใช่
คือบ่เกลียด
คุณลุงก็ทำบ้านที่รางวัลนะคะ
ว่าอันนี้จะไม่เกลียดจะคือภาษาไทยคุณ ตรงนี้มันเกลียดจริง
เราต้องหาที่นั่งป่าใหม่แล้ว
เออเออเอา
ที่สิ่งศักดิ์สิทธิ์ เขาขนลงกันแล้วเนี่ยตรงนี้เนาะ
อืม
ป้าแตนเอาน้ำมนต์ไปด้วยป่ะ
พี่หม
ถามป้านี่ป้าอยู่เนี่ย
เรียบ
ข้างบ้าน
หนูหนู
ตอนนู้
ไปถามใกล้ๆไปถามใกล้ๆเขา
หนู บ้านเอาน้องไปด้วยนะ บอก ไม่ได้เอาจ้าลุง
ฮะ
ไม่ได้เอาไปจ้า
ทำไมไม่เอาไปด้วยพาลูกกินชาบูอ่ะ
ทำไมไม่เอาไปด้วย
บ้านนอกดาว ติด ไวไฟ แล้ว
จะว่าลูกไส้จะว่าลูกไส้เราสิไปก่อน
ขอบคุณสำหรับคลิปนี้นะครับ สวัสดีครับ